I pray to God, my heart, soul, and body, every single day of my life with every breath. I solemnly promise to try to live my life for you, oh Allah. You did revive my soul and shone your light into my heart. So please you.
สนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย
Oh, I love you so.
สอบต.สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี ออกซ์แฟม และสหภาพยุโรป อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ วันนี้นั้นดิฉันพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนของพี่คำนึงชำนาญกิจนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากคดีความมั่นคงนะคะ เธอย้ายมาอยู่ที่นี่หลังจากที่ขายที่ขายบ้านขายช่องที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็อยู่ที่ตำบลปะกะฮารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ ย้ายมาอยู่นี่นานแค่ไหนละ
ย้ายมาอยู่ตั้งแต่กรกฎาปีห้าสี่ค่ะ
ปีห้าสี่นะคะ ตอนนี้ก็ปีหนึ่งพอดี
ค่ะ
นะคะ พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
สามไร่ค่ะ
อืมค่ะทำไมถึงย้ายบ้านจากในเมือง ตอนนั้นขายข้าวแกงอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มาทำเกษตรแบบพอเพียงละ
หลังจากที่ว่าได้รับผลกระทบแล้วก็ผ่อนธนาคารไม่ทัน เพราะว่าต้องจำนองบ้านเอามาต่อสู้คดีเพื่อที่จะ
อืม
จ่ายค่าทนายสองแสนแล้วก็เป็นค่าเดินทางต่อสู้คดีทุกอย่างก็
ค่ะ ค่ะ
พอผ่อนไม่ทันก็ยอมขายแล้วก็เงินเหลือก็มาซื้อที่ตรงนี้อยู่
อืมค่ะ แล้วท้ายที่สุดเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสามีของลูกได้นะคะอัยการสั่งไม่ฟ้องสามี
ค่ะ
แล้วก็ศาลก็
สั่งยกฟ้องลูกค่ะ
ยกฟ้องลูกนะคะ แต่ว่าผลกระทบที่ได้รับนั้นมันต่อเนื่องมาหลายปีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ต้องสูญเสียอาชีพเดิมไป
ค่ะ
แล้วก็มาทำอาชีพใหม่นะคะ ก็คือเป็นทำการเกษตร
ค่ะ ทำการเกษตรค่ะ
นะคะทีนี้พื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยเราทำอะไรบ้างคะบนพื้นที่แห่งนี้
ก็ตอนเข้ามาอยู่แรกๆก็คือว่าปลูกข้าวโพด
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็ปลูกกล้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ความสนับสนุนจากสบต.สมัยท่านพานุอุทัยรัตน์อยู่ก็ได้ให้กระชังปลามาสามกระชัง
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เหลือแต่กระชังเปล่าๆ ตอนนี้ก็ได้ทุนจากสวชต.มาห้าพัน
ค่ะ
ก็มาเลี้ยงปลาดุกนะคะตอนนี้
แล้วเป็นไงฮะจากเดิมซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในเมือง เป็นแม่ค้าแม่ขายขายข้าวแกง เป็นไงฮะลำบากมากไหม
จะว่าลำบากไม่ลำบากหรอกค่ะอัลเลาะห์ก็ให้ทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่อาชีพที่เราถนัดอาชีพที่เราถนัดก็คืออาชีพการเป็นแม่ค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ก็เราก็ต้องจำเป็นคือเราต้องดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้เพื่อชีวิตแล้วก็ครอบครัวของเราค่ะคือ ก็อยู่แบบเลี้ยงปลามันก็ไม่ไม่พอนะคะเพราะว่า สามสี่ เดือนยกมาขายก็ได้กำไรประมาณพันกว่าบาทบางทีถ้าว่าปลาตายเยอะก็ คุ้มทุนก็คือได้ทุนคืน
ปลาที่เลี้ยงนี่คือปลาดุกเนาะ
ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกนะคะโอ้ตัวใหญ่เนาะ โอ้โห เอ่ออะไรที่ทำให้ก้าคำนึงเนี่ย มีกำลังใจในการที่คิดว่าจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับความยากลำบากหรือผลกระทบที่เราได้รับเนี่ยต้องก้าวข้ามฝ่าฟันมันไปให้ได้
คิดว่า ครอบครัวค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็อีกหนึ่งก็คือว่ายึดถือหลักศาสนาค่ะก็คือทุกอย่างเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ ก็เป็นมุสลิมมา 28 ปีแล้ว
อืมเดิมไม่ได้เป็นคนนับถือศาสนาอิสลามเดิมนะคะ
เดิมเป็นไทยพุทธ ค่ะเมื่อก่อนเป็นไทยพุทธค่ะและทีนี้ก้าก็คิดว่าตอนที่ก้าได้รับผลกระทบ ก้าก็ขอกับอัลเลาะห์ทุกอย่างว่า ก้าขอยังไงอัลเลาะห์ก็ให้อย่างนั้นทีนี้ตอนนี้ก็คืออัลเลาะห์ทดสอบว่าเราจะอดทนได้แค่ไหนก้าก็จะอดทนต่อไปค่ะเพื่อที่จะสักวันหนึ่งอัลเลาะห์ก็ จะคืนความสุขสบายนั้นให้ให้ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากจะต้องปรับตัวแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของการทำมาหากินเจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่ลำบาก
ก็ตอนน้ำท่วมอะค่ะเพราะว่าจุดนี้
อ๋อที่นี่เป็นเขตน้ำท่วม
ค่ะหมู่สองตรงนี้หมู่สองปะการังเนี่ยน้ำจะท่วมทุกปีแล้วพอน้ำท่วมอะเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ท่วมสูงแค่ไหน
ท่วมถึงหน้าหน้าอก
อ๋อ
เลยค่ะ
แล้วถ้าได้รับเงินเยียวยานะคะจากรัฐบาลที่เขาจะเยียวยากับผู้ได้รับผลกระทบจากคดีความมั่นคงที่ไม่มีความผิดแบบเราเนี่ยคิดว่าวางแผนว่าจะเอาเงินเนี่ยมาใช้ทำอะไรบ้างคะ
ก็คือตอนแรกก็คือต้องไปเอาโฉนดที่ดินที่อยู่ตรงนี้มาคืนก่อนเพราะว่าตอนที่ขายบ้านหลังโน้นแล้วก็มาซื้อตรงนี้เงินไม่พอ ทีนี้พอเงินไม่พอเจ้าของที่ดินอ่ะเขาก็สงสารแล้วเขาก็ไว้วางใจเขาโอนโอนชื่อให้เลยแล้วก็เราก็เอาโฉนดเนี่ยไปจำนองธนาคารไว้แล้วก็เอาเงินอ่ะมาจ่ายเขาหมดและตอนนี้ก็คือผ่อนธนาคารอยู่
ค่ะ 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 ท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของชีวิตผู้หญิงในครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากคดีความมั่นคงนะคะที่เรียกร้องหาความเป็นธรรมให้กับคนในครอบครัวแล้วก็เป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่ต่อสู้ด้วยตัวเองนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ วันนี้นั้นรายการรอมฎอนไนท์หมดเวลาลงแล้วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Oh Allah, I'm forever grateful to you. Whatever I say.